สวัสดีครับพี่น้องวางไฟครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูข้าวเม่าครับ มาดูว่าข้าวเม่าเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวตามกันไปดูข้าวป่ะ
มาล่าง
ฮะ
เอาเป่ามาล่าง
เอามาล้าง
ครับ
ก่อนที่จะไปขั่ว
ครับผม
อันนี้คือล้างก่อน
ต้องล่างก่อน
ล้างก่อนแล้วค่อยไปขั่ว
ครับ
อ๋อ
ล่างกันตก
เฮ็ดมือละจักกิโลนี่
ประมาณ200 โล
200 โลเลย
นี่ก็ 260 โล
โอ้ เราไปขายเองหรือมีคนมารับ
มีคนมารับครับผม
จากไหนบ้านเราเนี่ยบอก
บ้านเราเนี่ย
พ่อค้าคนกลาง
ครับผม
โอเคครับผมอ่ะตามดู โอ้ทุกวันนี้ใช้เทคโนโลยีครับ ในกระบวนการล้างเสร็จนะครับ ล้างเสร็จก็จะเอามาต้มก่อนแล้วก็มาคั่ว ประมาณ2 ชั่วโมงคั่วให้แห้ง ตอนต้มให้สุกก่อนนะครับ นี่คือ ครับใช้ภูมิปัญญาแต่ใช้เครื่องมือครับทุกวันนี้ พอต้มเสร็จนะครับคั่วเสร็จแล้วก็มาผึ่ง นะครับ แล้วก็มาตำ นะครับ นี่ เน็ตอันนี้ได้ข้าวเม่าออกมาแล้ว ถุงละกิโลเหรอครับเนี่ย ถุงละกิโลป่ะ อันนี้กิโลเท่าไหร่ครับ โลละ80อ๋ออันนี้ถุงนี้เท่าไหร่
10 โล
10 โลอ๋อ นะครับ โลละ80 บาทวันวันหนึ่งทำประมาณ200 โลโอ้โหนี่คืออาชีพของชุมชนครับนี่น้องๆเก่งมากเลย นี่10 โล นะครับ โอเค
อาทะเลาะจากลงสีมาจ้ะแล้วก็มาผึ่งไว้ก่อนแล้วก็มาตามจ้าร่อนแล้วก็มาผึ่งแล้วก็มาตามแล้วก็
พอร่อนเสร็จ
ไปรีดไปขัดเอาออก
อ๋ออันนี้คือขั้นตอน ตำส่วนหนึ่งแล้วแล้วก็ไปร่อน อ๋อ
สีมา
สี
สีมาผึ่งให้แห้งให้ตกให้แห้ง
สีก่อนตำเหรอ
ได้สีก่อน
เอาสีก่อนอ๋อ ต้องเข้าเครื่องสี ครับ เอ๊ะยังยาย กินข้าวเมาเนี่ยข้าวเมาที่ได้มาจากนี่นะ
จ้าจ้า
อันนี้คืออะไรครับเขาเรียกอะไร
ที่กระเหมาค่ะ
ของหวานข้าวเม่า
กะทิเขาเอา
จ้า
นี่ อันนี้คือเป็นแผนกไหนเนี่ยแผนกชิม หรือแผนกให้กำลังใจ
ให้กำลังใจ
<laughs>
ได้นั่งที่มาหรือเอามาใส่
หรือแผนกชิม <laughs> โอเคครับผมข้าวเม่านะครับ อันนี้คือข้าวเม่าของบ้าน แก้งโพเนาะ
จ้า
ปีละ2 ครั้ง
จ้า
ครั้งหนึ่งทำกี่เดือน
ทำก็ทำ3 เดือน
3 เดือน เห็นพ่อบอกว่าได้วันละประมาณ200 โล
จ้า
โอ้โหโลละ80 บาท
โลละ
อันนี้ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วค่ะปีละครั้ง
งามมาก
นี่ข้าวเม่าครับ
ค่ะเนี่ยอร่อยมาก
มาแล้วนะครับ กลุ่มอาชีพทำข้าวเม่าบ้านแก้งโพ ตำบลน้ำก่ำ อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ถือว่าเป็นอาชีพที่สร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ เป็นการอนุรักษ์สืบสานภูมิปัญญาพื้นถิ่นที่สร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนอย่างยั่งยืน